งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน
ชีวิตคือลมหายใจใครก็รู้ ชีวิตคือการต่อสู้ควรศึกษา ชีวิตคือกิจการงานประการตา ชีวิตคือการเวลาที่คุ้มครอง
งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน ทำงานเพื่องานบันดาลผล ทำดีเพื่อดีดลผลให้ ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่างจริงใจ สร้างไทยให้กับตัวอย่ากลัวเกรง งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน ทำงานเพื่องานบันดาลผล
หายใจ ใครก็รู้
ทำดีเพื่อดี ดล
การต่อสู้
ให้
ควรศึกษา
ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่างจริงใจ สร้างไทยให้กับตัวอย่ากลัวเกรง งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน
ชีวิตคือลมหายใจใครก็รู้ ชีวิตคือการต่อสู้ควรศึกษา ชีวิตคือกิจการงานประการตา ชีวิตคือการเวลาที่คุ้มครอง
งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน ทำงานเพื่องานบันดาลผล ทำดีเพื่อดีดลผลให้ ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่างจริงใจ สร้างไทยให้กับตัวอย่ากลัวเกรง งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน ทำงานเพื่องานบันดาลผล
ใครก็รู้
ทำดีเพื่อดี ดล
การต่อสู้
ให้
ควรศึกษา
ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่างจริงใจ สร้างไทยให้กับตัวอย่ากลัวเกรง งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน
ชีวิตคือลมหายใจใครก็รู้ ชีวิตคือการต่อ สู้ควรศึกษา ชีวิตคือกิจการงานประการตา ชีวิตคือการเวลาที่คุ้มครอง
งานคือชีวิต
งานคือชีวิตชีวิตคืองาน
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน ทำงานเพื่องานบันดาลผล ทำดีเพื่อดีดลผลให้ ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่างจริงใจ สร้างไทยให้กับตัวอย่ากลัวเกรง งานคือชีวิต
ค่ะและนี่ก็คือส้มโอจังหวัดชัยนาทนะคะก็เป็นของฝาก จากสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่1นะคะจังหวัดชัยนาท ที่ให้ภายหลังจากบรรยายความรู้เสร็จสิ้นค่ะเมื่อกี้ก็เป็นผลผลิตในเชิงรูปธรรมไปแล้วนะคะส้มโอคุณภาพดีนะคะของจังหวัดชัยนาท ผลผลิตตัวที่2ได้รับจากการเป็นวิทยากรบรรยายความรู้ในครั้งนี้ก็คือ บทเรียนออนไลน์ที่มีคุณค่าถึง 6 บทเรียนนะคะเพื่อจะได้นำไปประชาสัมพันธ์เผยแพร่แล้วก็บรรจุอยู่ในเว็บไซต์ HRD ให้ผู้ที่สนใจได้เข้าศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย ผลผลิตที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของการจัดกระบวนการเรียนรู้ในครั้งนี้อย่างมากก็คือ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าร่วมสัมมนา นะคะ จากการที่เราได้ประเมินผลในช่วงสุดท้ายของการบรรยายความรู้แล้วก็ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยได้กรุณาระบุความรู้ความเข้าใจทักษะประสบการณ์และสิ่งต่างๆที่ได้รับ จากการบรรยายความรู้ในครั้งนี้นะคะ ก็มีเป็นจำนวนมากนะคะถ้าจะอ่านก็คงจะใช้เวลา อย่างมาก เพราะฉะนั้นจะ หยิบยกขออนุญาตหยิบยกบางท่านที่ได้แสดงความคิดเห็นนะคะ อย่างเช่นนะคะท่านแรกได้บอกว่าได้แง่คิดในเรื่องของการทำงานส่งเสริมการเกษตร และเทคนิคการสอนงานแนวใหม่ซึ่งแตกต่างจากเรื่องเดิมที่ ได้เคยรู้มาอย่างมากนะคะเช่น การเน้นให้เกษตรกรได้เข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรอย่างแท้จริง การสอนน้องใหม่โดยยึดหลักที่เป็นความต้องการของทั้งผู้สอนและผู้เรียน แล้วก็ได้ นำเสนอไว้ว่าคิดว่า จะได้นำเรื่องที่เรียนรู้เหล่านี้ ไปปรับใช้กับการงานประจำได้เป็นอย่างดีนะคะ ท่านที่สองที่ขออนุญาตหยิบยกมานะคะท่านเรียนสั้นๆว่าได้ tips for work smart นะคะก็คงเป็นเรื่องของ องค์ประกอบที่ทำให้นักส่งเสริมสามารถจะปฏิบัติงานตามกระบวนการทำงานส่งเสริมแนวใหม่ได้นะคะนั่นคือนักส่งเสริมต้อง work smart นะคะ ท่านนี้นะคะได้แสดงความคิดเห็นไว้น่าสนใจมากแล้วก็ได้พูดถึงตัววิทยากรเองนะคะอยากจะหยิบยกนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบนะคะท่านเขียนไว้ดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่โจ้อย่างมากนะคะ เดิมความรู้ความกระตือรือร้นในการทำงานกำลังลดลง แต่ชั่วโมงนี้จิตวิญญาณในการทำงานกลับมามีความรู้สึกมากขึ้น ทั้งวิธีการและเทคนิคต่างๆในการทำงานที่สำคัญคือการนำเทคโนโลยีมาใช้กับงาน ทำให้มองภาพการทำงานได้มากขึ้น และที่ได้มากในวันนี้นะคะท่านบอกว่าคือจิตวิญญาณในความตั้งใจในการทำงานของพี่โจ้ที่มีมากมายเหลือเกินนะคะอันนั้นคือการสะท้อนให้ เห็นว่า สิ่งที่บรรยายความรู้นั้นเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างจิตวิญญาณให้กับนักส่งเสริมการเกษตรนะคะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับนักส่งเสริมการเกษตรท่านอื่นด้วยท่านสามารถจะไปหาอ่านนะคะข้อมูลรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ได้จาก Facebook HRDThailand.org นะคะ อีกท่านหนึ่งที่อยากหยิบยกมานำเสนอนะคะท่านบอกว่าได้ทบทวนความรู้เดิมๆที่อาจจะขาดหายหรือลืมไป จำเป็นต้องรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่บ้างขอบคุณครับท่านได้บอกว่าท่านได้เทคนิคการทำงานส่งเสริมการเกษตรและเทคนิคการสอนงานแนวใหม่ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะไม่เคยรู้มาก่อน ในการจัดสัมมนาครั้งนี้ทำให้ได้เข้าใจขั้นตอนกระบวนการมากขึ้นพร้อมๆกับได้รู้จักเว็บไซต์ใหม่ๆขอบคุณอีกครั้งครับ ท่านสุดท้ายจริงๆค่ะ นะคะท่านเขียนไว้น่าสนใจอย่างนี้ค่ะ ผมรับราชการมา33ปีมีความรู้และประสบการณ์การปฏิบัติงานในพื้นที่ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อได้รับฟังแนวคิดในกระบวนการเรียนรู้ใหม่ทำให้ได้ประโยชน์ในการผสมผสานแนวความคิดใหม่เข้ากับความรู้และประสบการณ์เดิมที่ตนเองมีอยู่ ซึ่งสามารถจะนำไปใช้พัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตรได้เป็นอย่างดีและท่านได้บอกว่าขอขอบคุณการนำเสนอของวิทยากรไว้ณที่นี้ด้วยค่ะในฐานะที่เป็นทีมวิทยากรนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้เข้าร่วมการสัมมนานะคะซึ่งเป็นท่านผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆของสำนักงานเกษตรจังหวัด ในเขต9จังหวัดภาคกลางไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วก็เราคงจะได้มีโอกาสพบกันอีกค่ะสวัสดีค่ะ
งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน
ชีวิตคือลมหายใจใครก็รู้ ชีวิตคือการต่อสู้ควรศึกษา ชีวิตคือกิจการงานประการตา ชีวิตคือการเวลาที่คุ้มครอง
งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน ทำงานเพื่องานบันดาลผล ทำดีเพื่อดีดลผลให้ ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่างจริงใจ สร้างไทยให้กับตัวอย่ากลัวเกรง งานคือชีวิต
งานคือชีวิต
ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน ทำงานเพื่องานบันดาลผล
ใครก็รู้
ทำดีเพื่อดี ดล
การต่อสู้
ให้
ควรศึกษา
ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่างจริงใจ สร้างไทยให้กับตัวอย่ากลัวเกรง